จับคู่มอบเลยนะครับ ยืนไว้ก่อน
ยศ
ต้องขออภัยท่านผู้เกษียณนะครับภาพที่เราได้มาเราไปแอบดูใน Facebook เราไปดาวน์โหลดภาพออกมานะครับ พี่อ๋อยหอมแก้มเลยครับ
คู่แรกนะคะท่านวิทยากับสายยนค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
กับสายยนใช่ไหม เรียกว่ากับสายยน จริงจริงๆแล้ววันนี้นะฮะถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่นครพนมเป็นเจ้าภาพมี นครพนมมีศิริวัฒน์ใช่ไหมศิริวัฒน์ ครับศิริวัฒน์ เมย์ด้วยว่ะเมย์ด้วยว่ะ ก๊อฟด้วยนายก๊อฟด้วย ใครอีก พออาจารย์ตรีไปไหนทหารด้วยกันเนี่ย นะครับครับผมนะครับก็ขอขอบคุณคนนครพนมที่มา take care เพื่อนมฤคมาศหนึ่งนะครับวันนี้ ผมคิดว่าเพื่อนมฤคมาศหนึ่งเนี่ย มาเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับมันจริงๆเราบอกว่า70คนแก่เกินไหม70คน
เกินครับ
เกินนะเพราะว่า ถึงแม้เราเนี่ยจะเข้าซีรีส์6แล้วนะแต่ความเป็นเพื่อนกันเนี่ยผมว่าถึงจะอายุเท่าไหร่เนี่ยความเป็นเพื่อนมฤคมาศหนึ่งก็ยังอยู่ในหัวใจของพวกเราตลอดไป นะครับแล้วก็ไปที่ไหนผมว่ามฤคมาศหนึ่งเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยเรามีหมดนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในภาคอีสานของเรานะครับแต่ว่าไปที่ไหนผมคิดว่าเราสามารถที่จะติดต่อกันได้โดยเฉพาะทุกวันนี้เรามี LINE มี Facebook มี WeChat มี WhatsApp ตรงนี้เนี่ยนะฮะตรงนี้เป็นช่วยให้พวกเราเนี่ยรู้จักกัน นะฮะ แล้วก็ อะไรก็แล้วแต่นะที่วันนี้ ที่ไม่คนนครพนม take care มฤคมาศหนึ่งไม่ทั่วถึงก็ต้องขออภัยนะแต่สิ่งไหนที่สนุกสนุกก็ยกให้เพื่อนมฤคมาศหนึ่งทุกๆคนครับขอให้โชคดีทุกๆคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอ เรียนเชิญท่านสบอยู่ก่อนนะครับอยู่ข้างบนท่านผู้